ยืนให้คะแนน ส่วนกลางเราจะต้องส่ง
ยี่สิบ
มาเซฟอะ กระเป๋านี่ทั่วไป ฉบับติด
ตลาดตลาดโปรเจกต์
อันนี้อันนี้ อันนี้ครบนะอันนี้ครบ อันนี้มัน การันตี
ท่านพนักงานอำเภอและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน พร้อมลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถตามแนวพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกของสมเด็จพระนาง
เปิดการประกวดลายผ้าพระราชทานและงานหัตถกรรมระดับจังหวัดในวันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนครศรีธรรมราช ทรงพระราชทานลายผ้าบาที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบให้กับผู้ประกอบการผ้าและช่างหัตถกรรมในแต่ละจังหวัดห้องมุกดาโรงแรมรอยัลไดมอนด์ ในการประกวดผ้าลายพระราชทานในครั้งนี้
และก็ ผู้เข้าร่วมประกวดลายผ้าแล้วเปิดพิธีการประกวดผ้าลายพระราชทานและงานหัตถกรรมมีหน้าตาอย่างไร ซึ่งงานผ้าก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เป็นศิลปวัฒนธรรมนะคะ แต่วันนี้ค่ะ วันนี้เราเป็นการประกวดผ้าลายพระราชทานด้านหัตถกรรมด้านศิลปะอะไรก็แล้วแต่ครูช่างต่างๆ บางครั้งอ่ะดิฉันยังนึกถึงเลย ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ขออวยพรให้คณะผู้จัดนะคะแปดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ด้วยค่ะ แล้วเป็นกลุ่มที่ สืบสานต่อยอดลายพระราชทานอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาทอนะคะทีนี้ พื้นที่ของสองเมตรนะคะ แล้วก็ ย้อมจากปหก ก็มีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมถ้าไม่พอก็อย่างปีที่แล้วก็ทอเป็นของสีน้ำตาลอะไรพวกเนี้ย ทีนี้ปีนี้ก็มันเป็นไหมทั้งผืน แล้วก็ฝีมือของเราคือส่วน พูดไปไหนตอนนี้ก็เขาก็
บ้างอ่อนบ้าง อีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องลวดลายสับปะรดเส้น ให้รู้ว่าเป็นเป็นสับปะรดแต่นึกออกไหมแค่ให้มีเส้นขวางไปขวาง
ก็จะเป็นรูปหม้อตาลเมืองเพชรนะครับ เนื่องจากทรงดำจะเป็นสีแดงสดนะครับ
ไม่เช่นนั้นน่ะ อะไรอย่างนั้น
สารความเป็นเพชรบุรีขึ้นมานะคะ ก็มี อัตลักษณ์ที่สำคัญเลยค่ะ